เป็นการเลี้ยงปลาดุกครับพี่น้องครับ บุ้ยครับ กบ 1,000 ตัวครับ อยู่ในกระชังหม่องนี้ครับ เป็นตาสอนให้ครับผม ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับเกษตรไทยรายวันเกษตรไทยวาไรตี้ครับแฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับ โดยมีกับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรครับนักสร้างแรงบันดาลใจทางด้านการเกษตร มาเว้าจากับพี่กับน้องเป็นประจำทุกมื้อนะครับ มาแต่ละมื้อก็นำเอาเกร็ดสาระความรู้ข่าวสาร แบ่งปันแล้วก็แชร์ประสบการณ์นะครับทางด้านการเกษตรที่มีความหลากหลาย มาเว้าจากับพี่กับน้องเป็นประจำทุกมื้อนะครับเนาะ เอาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้เนาะครับเนาะพาพี่พาน้องมาศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงอีกหม่องหนึ่งนะครับของอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามนะครับพิกัดนี่คืออยู่บ้านเรา ตำบลโคกพระอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามนะครับ ซึ่งเจ้าของสวนเจ้าของฟาร์มเจ้าของศูนย์ของเรานะครับ เพิ่นเป็นอดีตศึกษานิเทศก์นะครับของจังหวัดมหาสารคามนะครับ ซึ่งเพิ่นมีความสนใจในการเฮ็ดการเกษตร และก็นอกจากนั้นหลังจากที่เพิ่นเกษียณอายุราชการ เพิ่นก็มาเอาจริงเอาจังเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรนะครับ ซึ่งตอนนี้ได้ผลอย่างคักเลยทีเดียวนะครับ รายละเอียดต่างๆเป็นอย่างไรครับ เข้าไปเบิ่งกันเลยครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีคร
สวัสดีคัรับสวัสดีครับ
บสวัสดีครับ โอ้ครับเป็นตะยูเนาะครับเนาะอยากสิให้ท่านได้แนะนำตัวแหน่จักหน่อยครับผม
ครับชื่อว่าสมชัยจันทรีมาครับ เป็นแตะกอนเป็นศึกษานิเทศ เริ่มจากศึกษานิเทศอำเภอมาอยู่ศึกษานิเทศอยู่เขตพื้นที่ครับ ก็ได้มาเริ่มเฮ็ด เกษตรนี่แหละครับ คิดว่า เสียดายเวลาอยู่แต่ก่อนนี่ทำงานราชการประจำนี่ก็มีให้ทุ่มเทงานให้ทางราชการ แต่ว่าพอได้มาทางเกษตร หลังจากเกษียณอายุราชการแล้วก็เลยจึงได้มาเริ่มลงมือเฮ็ดนี่แหละครับ ว่าก็เฮ็ดเพื่อเป็น ให้มีอยู่มีกินเนี่ยสำหรับพี่สำหรับน้องเฮ็ดเป็นตัวอย่างกับลูกกับหลาน
ครับ
นะครับ
เกษียณมาจากปีแล้วครับผมแต่
อันนี้ เกษียณมา6 ปีแล้วครับ
6 ปีแล้วเนาะ
ครับ
เราศูนย์หมองนี้หรือว่าแหล่งเกษตรหมองนี้เฮาเฮ็ดมาจากปีแล้วครับผม
เพิ่งมาได้2 ปีกว่าๆครับ
โอ้2 ปีก็กลัว
ครับผม
ปาดเป็นรูปเป็นร่างนะครับพ่อพี่น้องครับ
ครับผม ครับ
ในพื้นที่นี่เท่าไหร่ครับ
พื้นที่5 ไร่ครับ5 ไร่กว่าๆ5 ไร่จะเสียเกือบ6 ไร่ครับ
อยู่ในพื้นที่หมองนี้เฮาครับเฮ็ดหยังแน่เนาะนี่เนาะครับเนาะ
ครับก็มีทั้งปลูก พืชปลูกข้าวปลูกต้นไม้ต้นไรกับเลี้ยงสัตว์นำครับปลูกพืชเลี้ยงสัตว์
ครับ
ครับ
เอาเฮาจังย่างไปเบิ่งเนาะแต่ว่าก่อนอื่นนี่ผมเห็นนี่ครับ กองดินพะนึนทึนทึกอยู่หม่องนี้เนี่ยคือหยังเนาะครับเนาะ
กองปุ๋ยหมักครับ
โอ้กองปุ๋ยหมักครับพ่อพี่น้องครับนี่
ปุ๋ยหมักครับ ครับ
ซึ่งประกอบไปด้วยหยังเนาะครับนี่เนาะเป็นตะงามคักแท้
มีแกบดิบแกบดำมีเศษซากเศษวัชพืช หญ้าครับหญ้าที่ชาวบ้านเขาเต่าตัดมาแล้วผมเลยเอามาเฮ็ดเป็นหมักไว้ตรงนี้ครับ คือพร้อมจะสิลงไปสู่ต้นพืชได้เลยครับ
โอ้ตอนนี้เนาะ
นี่นักปุ๋ยหมักครับอยู่นี่บ่ใส่ปุ๋ย
ครับ
เคมีครับใส่แต่ ใส่แต่ปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์นี่แหละครับ
โอ้ครับ
น้ำหมักครับถังนี่คือถังน้ำหมัก
ครับเอา
ครับหมักจากเศษอาหารเศษ
เอาครับเฮาไปเบิ่งกันเลยครับผมครับพี่น้องครับเฮามาเริ่มจากการปลูกข้าวก่อนเนาะครับเนาะ โอ้งามคักครับพ่อพี่น้องครับนะอยากให้เว้าเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกข้าวครับตอนนี้พื้นที่เท่าไหร่เนาะนี่เนาะครับ
พื้นที่3 ไร่ 2 งานครับที่ปลูกข้าวอยู่นี่ครับ
โอ้ครับ
3 ไร่ 2 งานปลูกข้าวด้วยข้าวหน้าดำครับดำข้าวกล้ากีบเดียวครับ
กล้ากีบเดียวคือจังไดเนาะนี่เนาะ
คือเขาประหยัดพันธุ์ข้าวครับโดยใส่ต้นกล้านี่กีบเดียวใส่ต้นเดียวนะครับในการลงปักดำลงไปดำแบบธรรมดาแต่ว่าปีหน้าคิดว่าสิเฮ็ดแบบ ที่พัฒนาไปเรื่อยๆโดยว่าที่ว่าให้มัน ระยะห่างระยะที่สิกำลังดำเนินการอยู่ครับในปีต่อไป
โอ้ ครับ
นี่เป็นแบบดำแบบธรรมดาแบบบ้านเมืองเก่าครับแบบไอ้พื้นบ้านเก่าเก่าเก่าครับ
แบบสมัยเก่าเฮาเนาะ
แบบสมัยเก่าครับ
โอ้ครับครับ
ก็ได้ผลดีในระดับหนึ่งแหละครับ เพียงแต่ว่าเดี๋ยวนี้ข้าวมันงามหลายจนว่า <laughs> ส่วนหนึ่งมันก็ล่มไม้เนาะครับช่วงพายุว่าวังหัน
ครับ โอ้ล่มครับพ่อพี่น้องครับนี่ จนท่วมหัวเลยครับพ่อพี่น้องครับนี่ โอ้ได้การได้การได้การนะครับเอาพี่น้องครับเฮาลงมาทางคลองน้ำเนาะ ส่วนรายละเอียดต่างๆของคลองน้ำเฮาจึงไปเบิ่งกันครับแต่ว่าเบื้องต้นนี่มาเบิ่งทั้งโคกก่อนครับนี่ บุ้ยต้นกล้วยครับพ่อพี่น้องครับ นะครับ สำหรับปีกล้วยบักเง่เลยครับกอกล้วยกับบักเง่น้ำกันนะครับเอาครับอยากให้ท่านเว้าเกี่ยวกับเรื่องของการปลูกกล้วยและก็พืชผลอยู่ทั้งคู่นี่เนี่ยครับผม
ครับ คู่นี่ก็ปลูกกล้วยในหลุมกล้วยนี่มีทั้ง กล้วยก็เป็นกล้วยพันธุ์พระเทพกล้วยน้ำว้าเขานี่แหละครับ
โอ้ครับ
มีบักม่วงโอ้ยมีไอ้มะละกอมีบักฮวงมีบักเขียบ
ครับ
มีบักพร้าวนะครับ
เอา อุ้ย
น้ำกัน
อยู่ในขุมใกล้กันนี่อยู่ในขุมเดียวกันนี่
ครับในขุมเดียวกันนี่
หนึ่งคือมีกล้วยเป็นหลัก
ครับผม
สองมีบักฮุงนี่ครับพ่อพี่น้อง แล้วก็มีบักเขียบนี่ครับ
ครับ
น้อยนาเนาะ
มีบักพร้าวอีกครับ
มีบักพร้าวอีกโอ้โหพ่อพี่น้องครับเบิ่งเนี่ยมีบักพร้าวอีก ครับ คือใช้อันขุมเดียวกันเนาะครับเนาะ
เพื่อว่าปลูกครั้งเดียวนี่ให้มันได้กินพืชกินปุ๋ยอย่างนี้เป็นการประหยัดเป็นการได้พืชได้หลายอย่างในผสมแบบผสมผสานในหลุมเดียวกันเลยครับ
ครับโอ้ได้การเนาะแล้วก็ทุกขุมเป็นคือกันเบิดครับพ่อพี่น้องนี่บ่แม่นว่าแต่ขุมเดียวเด้
ครับผม
กล้วยบักฮุงบักเขียบ แล้วก็บักพร้าวเนาะครับเนาะโอ้เฮ็ดเป็นขุมเดียวกันนะครับ
อันนุ่มนี่เป็นปุ๋ยด้วยครับนี่
เอ้าปุ๋ยแบบไรครับนี่
ปุ๋ยเศษจากเศษอาหาร
โอ้
เอามาตั้งไว้เพื่อให้จุลินทรีย์มันย่อยสลายลงไปในนี้
บ่ได้ทิมได้หยังตัวนี้
บ่ได้ทิมเลยครับ
ครับเอาไว้ในนี้เนาะ
ครับผม
โอ้ได้การได้การมีอยู่ทุกกอครับพ่อพี่น้องครับบานี้เฮาปลูกหลายปานใดครับประมาณจักต้นจักกอ
กล้วยนี่
ผมเห็นสุดลูกหูลูกตาเลย
อ๋ออยู่นี่ประมาณ100ครับประมาณ100กอครับ
ปา ดแสดงว่าได้ผลผลิตตลอดปี
ครับได้ผลผลิตตลอดปีครับ
เอาครับผมเห็นมีการปลูกแซมเข้ามานํครับนี่เป็นจังไดน้อนี่เนาะ
ปลูกเมื่อ2 วันที่แล้วครับนี่ปลูกแซมไว้เพื่อให้ไอ้ทดแทนเพราะว่ากล้วยนี่ปกติเขาจะ ได้ผลผลิตประมาณ2 ถึง 3 ปี ตัวนี้มันก็จะเป็นตัวแซมขึ้นมาเพื่อที่ให้ได้ผลผลิตเพิ่มผลผลิตขึ้นมาอีก
โอ้ทดแทนเนาะ
นะครับ ครับเป็นการทดแทนเป็นการนั่นขึ้นมาครับ
เพื่อมันขึ้นโค่นเพื่อมันอหย่างต่างเนาะ
ครับขึ้นต้นครับครับผมขึ้นต้นมันตายไพ่
แล้วก็พืชแนวอื่นก็ขึ้น
ครับ
ไปแทน
ครับก็ขึ้นไปแท่นครับ
บักพร้าวพวกบักพร้าวพวกบักฮุ่งบักเขียบก็ขึ้นแทน
ครับผม
หลังจากนี้คือกล้วยกอไหม
ครับกล้วยก็ไม่
อ้าวครับพ่อพี่น้องครับ
ห่างกันมาอีกครับประมาณ2-3 เมตรครับประมาณ2 เมตร
เป็นเทคนิควิธีการนี่ครับนี่ระวังกอเก่านะครับระวังกอเก่าทั้งสองกอเนาะ
ครับผม
แล้วก็มีกอไม้เพิ่มเติมขึ้นมานะครับเนาะเอาบาดนี้เลี้ยวขึ้นมาพันทั้งหัวพันโบ้เป็นหยังไงกระดกกระเดียเทเนาะ
ตัวผู้ครับ ตัวผู้
ครับ บูบ่หลายปานไหนเด้แต่ว่าดกอัศจรล้อหันครับเป็นจังไดครับนี่พันบักทั่วผู้เฮานี่
ครับก็นี่กับพันตลาดซื้อมาจากตลาดนะครับ
โอ้ธรรมดาทั่วไปเฮานี่เนาะ
ครับ ครับผม
ผักปลอดสารตัวนี้
ปลอดสารพิษครับปลูกเอามากินได้เลยนี่ เนี่ยผมเนี่ยมื้อเช้าก็กินเนี่ยกับป่นกับแจ่วกับนี่ละเป็นตัวปันพี่ปันน้องไปนะครับ
ครับครับ
ครับผม
เป็นการแซมกันเข้าไปเนาะ
ครับเป็นการแซมมันเข้ามา
โอ้เบิ่งในครับพ่อพี่น้องครับปลากล้วยสุดลูกหูลูกตาเบิ่งแน่ปุ้ยเบิ่งแน่ครับพุ่นอ้อมไปทั้งพุ่นเนาะสรุปเราจักกอก็ครับ
ประมาณ100 กอครับ
ประมาณ100 กอนี่
กำลังสิปลูกอีกแถวหนึงทางฝั่งอีกทาง้อีกข้องทางพุ่นครับ
โอ ครับพ่อพี่น้องครับนี่
ทางพุ่นกับปลูก
คลองทั้งหนึ่งนี่อันนี้ลิเตอร์ละนี่ โอ้นี่ครับพ่อพี่น้องครับมึงเนี่ย เอาอันนี้เป็นปลาไม้เนาะครับเพิ่งปลูกเนาะเพื่อสิทดแทนนะครับทั้งนี้เนาะ
ครับ ครับเพิ่งปลูก
ปาดพี่น้องครับนอกจากนั้นครับเบิ้งทั้งพี่ครับไป บุ้ยครับบ่หน่อยเลยทีเดียวสรุปเราคือสองข้างนะครับของคลองเนาะ
สองข้างคลอง ครับ
โอ
ต้รงกลางคลองกัน
ครับ เอาบานี้เฮามาเว้าถึงเรื่องของในคลองบานี้พ่อพี่น้องครับบานี้ป้าที่โทแม่นหยังครับนี่เลี้ยงหยังเนาะนี่
กบครับเรื่องกบครับ
การเลี้ยงกบนะครับอยู่ในคลองมองนี้เนาะ ซึ่งมีจักกระช่างครับนี่
ช่วงนี้มีอยู่ เพิ่งเริ่มครับเป็นสามกระชังครับสามกระชัง
ครับสามกระช่างเนาะ
มีกบมีปลา
เดี๋ยว มีทั้งมีกบสามกระช่าง
ครับ ครับ
แล้วก็มีปลาพร้อมครับพ่อพี่น้องครับโอ้บอนบึมบัมบึมบัมอยู่นี่ครับนอกจากมีการเลี้ยงกบแล้วครับในคลองนี่เนาะก็ยังอีกหนึ่งกระช่างครับเป็นการเลี้ยงปลาดุกครับพี่น้องครับ
ปลาดุกครับมีปลาดุกครับ
บุ้ยครับ ปาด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  โอ้ปลายังครับปลาดุกยังนี่
ปลาดุกครับปลาดุก
โอ้ปลาดุกบิ๊กอุยเฮานี่เนาะ
วีปลาดุกวี บ้านนั่นแหละครับ
อยู่ในนี่จักโตเนาะครับเนาะ
1,000 ครับ1,000 ตัวครับ
1,000 โตเนาะครับโอ้ ลืมลำลืมลำนะครับ ปาดปาดปาดบุ้ยครับพี่น้องครับ บาดนี้เฮามาเบิง ให้ไล่อีกหมองนึงนะครับ ของศูนย์หมองนี้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของการเลี้ยงกบนะครับ อยู่นี่เป็นกบ เฮาเลี้ยงอยู่เทิงๆบ่ครับ
ครับเลี้ยงเทิงครับอันนี้เป็นเปบกครับ
เมื่อกี้นี่เฮาเบิง การเลี้ยงกบอยู่ในคลองอยู่ในน้ำเนาะ
ครับอันนี้เป็นเปบกครับนี่
บาดนี้ เคิ้นหยังครับ
เปบกครับเลี้ยง
เปบกนะครับ เมื่อกี้นี่เปน้ำ
ครับเปน้ำ
บาดนี้เปบกนะครับ อยู่ในกระชังนี่มีจักโตเนาะครับเนาะ
พันตัวครับมีอยู่พันตัวครับ
1,000 ตัว พื้นที่พอดีพอดีบ่ครับนี่สำหรับ 1,000 ตัว
พื้นที่พอดีครับพันตัวครับ
ครับ
2 คูณ 3เป2 คูณ 3 เมตรครับ
ขนาดเท่าใดก็ครับผม
2 คูณ 3ครับ
2 คูณ 3 เมตรครับพ่อพี่น้องครับโอ้ยครับ
ครับผม
บัดนี้อาหารที่ให้นี่คืออย่างเนาะครับนี่
เป็นอาหาร สำเร็จครับ
อาหาร
อาหารกบครับ อาหารกบกลาง
เป็นอาหารสำเร็จเนาะครับเนาะ
ครับอาหารกบกลาง
อาหารกบกลาง
ครับ
บัดนี้เฮาให้อาหารนี่เฮาให้จังไดเนาะครับเนาะ
ให้มื้อละ2 เทื่อครับเช้าเย็นครับ
เช้าเย็นเลยโอ
ครับครับอันนี้ช่วงเช้าครับ
้ครับพอดีพอดี
ครับ
ก็บ่ได้ยุ่งยากหยังมันเถาะ
บ่อยสำบายสำบายครับ
ครับครับ โดยมีตาข่ายนะครับ เป็นการป้องกันสัตว์อื่นๆนะครับสิเข้ามาทำลายกบสิมากินกบเนาะ
ครับแล้ว
มีหยังแน่ครับศัตรูของกบ
มีนก มีงูครับ
โอ้ โอ้มีนกกับงูครับบ่สามารถเข้าได้นะครับพ่อพี่น้องนี่ครับ
ครับนกกลางคืน
นี่อีกส่วนหนึ่งคืออยู่ใกล้ๆเถียงนี่ครับอยู่ใกล้ๆเถียงนาเนาะ
ครับ
เขาก็สามารถดูแลได้นะครับ อยู่ใกล้ๆหมองนี้เนาะนะครับ อันนี้กบเลี้ยงมาโดนปานใดล่ะครับ ผม
ว่าเดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งเนาะ
ครับ
โอ
หลังจากเอาลูกกบ้มา
ครับ โอ้แล้วก็ มีการลอกเลียนแบบธรรมชาตินะครับ ให้พืชน้ำมีการปลูกผักบุ้งอหย่างต่างลงไปนะครับ เอาบานี้ เฮาเลี้ยงมาโดนปานใดล่ะครับสำหรับกบชุดนี้ครับ
มาเดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งแล้วเนาะ
ใช้เวลาเดือนหนึ่งครับ
โอ
ห้มดอาหารไป2 กระสอบ
ครับ เอาบานี้ อีกโดนปานใดเฮาจังจับได้ครับ
อีกกับประมาณ ครึ่งเดือนครับก็จับได้แล้ว
โอ
ก็แม่ค้าเขาก็อยากแล้วมาเอาแล้วล่ะครับนี่
้ โอ
ตัวมันตัวน้อยอยู่
้ ครับ
มันบ่ทันได้น้ำหนัก
ครับ คือสรุปเราแต่ละรอบแต่ละรอบนี่จักเดือนครับ
แต่รอบนี่ประมาณเดือนครึ่งครับเดือนถึง2 เดือน
โอ
แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยจะเอาลงหน้านี่ครับเนี่ย
้ครับ เอาลงหน้า
ครับเอาลงหน้าให้เป็นกบหน้า
โอ้ครับ
หลังจากเกี่ยวเขาแล้วเนี่ยจะลงหน้าเลย
โอ้นี่โอ้
ให้เป็นกบหน้า
ครับครับนี่น่าสนใจมากๆครับ ครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับสำหรับองค์ความรู้ต่างๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเกี่ยวกับเรื่องของ การทำการเกษตรนะครับผสมผสานที่มีความหลากหลายเนาะบ่ว่าสิเป็นการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์นะครับรวมทั้งการประมงแบบนี้ครับการเลี้ยงกบเลี้ยงปลาต่างๆเนาะ เอานะครับท้ายสุดก็ขอกำลังใจจากพี่จากน้องนะครับสำหรับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรและก็ช่องแฮปปี้การเกษตรแชนแนลนะครับเอาอย่าลืม ฝากกดไลค์แน่ ฝากกดแชร์นะครับ แล้วก็ฝากติดตามแน่เด้อนะครับ แล้วก็ผู้ใดที่กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ และเอาท่านใดที่มีข้อคิดต่างๆนะครับ ก็แสดงความคิดเห็นฝากคอมเมนต์แน่เด้อครับ อยู่ใต้คลิปหม่องนี้ของเฮานะครับ ก็สิเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ เอาสำหรับมื้อนี้ครับ ผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรพร้อมทีมงาน ขออำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับ สำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ บุ้ย โพดแล้ว โพดแล้วครับผม